สวัสดีครับสุริยะใส Channel ประจำสัปดาห์นี้ผมจะชวน ท่านผู้ชมผู้ฟังไปคุยกันในประเด็นที่ หลายคนอาจจะมองไม่เห็นปรากฏการณ์ บางคนอาจจะเห็นปรากฏการณ์แต่ จะตีความอย่างไรแต่มันเกิดขึ้นแล้วครับ ที่จะชวนคุยวันนี้คือมันเกิดขึ้นแล้ว โดยเฉพาะประเด็นที่เจาะจงที่จะพูดวันนี้คือเรื่องผู้นำกับผู้ตาม โลกของ การศึกษาหรือโลกของประวัติศาสตร์ นะครับ เวลาเราพูดถึง พัฒนาการมนุษยชาติพัฒนาการของโลกของสังคม ของชุมชนก็ตามเนี่ย ผู้นำจะเป็นศูนย์กลางของการมอง ของการ ประเมิน ดูพลวัต ดูพัฒนาการของแต่ละสังคมผ่านบทบาทของผู้นำผมเนี่ยสอนวิชาผู้นำวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมรังสิตหลักสูตรผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมือง นะครับทางระดับป.ตรี ป.โท ป.เอก สิ่งหนึ่งที่เราพบแล้วก็คู่ขนานกันขึ้นมาช่วงหลัง ตลอดทศวรรษที่ผ่านมา มีคำว่าผู้ตามปรากฏขึ้น ผมก็เริ่มเอะใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะศึกษาเรื่องผู้นำ ไปถึงไหนอย่างไร ถึงจะได้ผู้นำในทางทฤษฎีที่เป็นตัวแบบ หรือเป็นสูตรสำเร็จของการเปลี่ยนแปลง หรือผู้นำที่ควรจะเป็นอนาคตควรมีหน้าตาอย่างไร นะครับในแง่ของ ความเป็นวิชาการเราก็ค้นคว้าวิจัยกันไป ซึ่งก็ต้องศึกษาค้นคว้าไปเรื่อยมันอาจจะไม่มีตัวแบบตายตัวเพราะว่าสภาพสังคมที่มันสลับซับซ้อนขึ้นตัวแบบผู้นำที่เคยประสบความสำเร็จในที่หนึ่ง ก็อาจจะล้มเหลวในอีกที่หนึ่ง ฉะนั้นเวลาพูดถึงผู้นำจึงมีความเข้าใจที่ผมคิดว่าจะต้อง ศึกษาบริบทแวดล้อม ในระหว่างนี้มันเกิดสิ่งหนึ่งที่ เป็นปรากฏการณ์ชัดขึ้นในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมา เริ่มเห็นพลวัต ของการเปลี่ยนแปลงซึ่งเริ่มต้นจาก ผู้ตาม follower นะครับหรือผู้ตามชัดขึ้น ซุ้มเสียงของ ความรู้ใหม่ๆนโยบายใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมใหม่ๆเริ่มพบว่ามัน ส่งเสียง มาจากข้างล่างหรือมาจากผู้ตามมากขึ้น ผู้นำที่เคยชี้นำได้ทุกเรื่อง ทุกทิศทุกทาง เดินตามผู้นำ เริ่มถูกตั้งคำถามว่ามันถูกที่ถูกทางหรือเปล่า หรือมันใช่ทางที่จะไปหรือเปล่า แต่หลังๆปรากฏว่า ข้อเสนอที่มาจากผู้ตามเนี่ยมันเริ่ม มี พละกำลัง มีเสน่ห์ มีนวัตกรรมใหม่ๆมากขึ้น ฉะนั้นเวลาพูดเรื่องผู้นำผมก็เลยตั้งคำถามตัวเองเหมือนกันว่ามันเอา หรือมันตกยุคไปแล้วหรือเปล่า ตอบได้เลยครับในฐานะที่ผมเรียนและก็สอนวิชานี้อยู่ด้วยบรรยายวิชานี้อยู่ด้วยเนี่ยไม่ตกครับ ยิ่งยุคสมัยที่มีความสลับซับซ้อน การเปลี่ยนแปลงเร็ว และแรง รอบของการเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นแบบนี้เนี่ยยิ่งต้องแสวงหาผู้นำที่ เท่าทันการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นะครับแต่ในขณะเดียวกันเราไม่อาจเพิกเฉยผู้ตามได้อีกต่อไป สองทศวรรษที่ผมเอ่ยมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นบทบาทของผู้ตามเนี่ยชัดขึ้น การเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆหลายๆครั้งทั้งโลกใบนี้หรือระดับสังคม ประเทศชุมชนเล็กๆก็ตามเนี่ย บทบาทของผู้ตามเนี่ย โดดเด่นขึ้น เป็นทางออกมากมาย ก็มีนะครับ ฉะนั้นดูราวกับว่า อะไรที่มันเคยผูกขาด ที่คนคนเดียว นะครับหรืออำนาจนำที่กลุ่มเดียว หรือที่เราคุ้นชินในคำว่า อำนาจส่วนกลางเนี่ย มันจะถูกตั้งคำถามถูกท้าทายจากยุคสมัยมากขึ้น อำนาจที่เคยเด็ดขาดเนี่ยเวลาเราพูดอำนาจเนี่ยมันไม่ได้หมายความแค่ อำนาจตามกฎหมาย อำนาจรัฐอำนาจทางการเมืองเท่านั้นนะครับ อำนาจที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยไม่ใช่แค่ฮาร์ดพาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์เช่นอำนาจในการ ชี้นำความคิดสร้างค่านิยม นะครับ ให้กับผู้คน อันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ อำนาจเหล่านี้เดิมทีมันผูกขาดโดยส่วนกลาง หรือผู้นำหรือการนำที่คนกลุ่มหนึ่ง ปลายพีระมิด แต่หลังๆต้องยอมรับครับว่าอำนาจนำเหล่านี้ถูกท้าทายจาก ข้างล่างมากขึ้น จาก follower จากผู้ตามมากขึ้นนั่นเอง นะครับนี่จึงเป็นประเด็นที่ผมคิดว่า สองทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยผู้นำถูก ผู้ตามท้าทายมากขึ้น นะครับแล้วชวนผู้ตามคิด มากขึ้นว่าคุณตัดสินใจคนเดียวไม่ได้แล้ว คุณชี้ถูกชี้ผิดต่อไปไม่ได้แล้ว การทำงานจากนี้ไปเนี่ยคุณต้องปรึกษาหารือ ต้องร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างกับผู้ตามแล้ว แล้วหลายครั้งผู้นำก็เริ่มยอมรับนะครับว่า ตัวเองไม่ได้รู้ทั้งหมด หรือบางเรื่องตัวเองไม่รู้เลยฉะนั้นก็ต้องพึ่งความรู้ประสบการณ์จากผู้ตามแต่แน่นอน ผู้ตามก็ต้องปรารถนาผู้นำที่มีภาวะผู้นำหรือ leadership ที่ เข้าใจบริบทของการเปลี่ยนแปลงด้วย นะครับกรอบการมองพลวัตของสังคมจากนี้ไปเนี่ย จึงต้องตั้ง mindset กันใหม่ครับ ไม่ใช่เรื่องที่มองจากบนลงล่างหรือไม่ใช่เรื่องมองผ่านผู้นำอย่างเดียวแล้ว ถ้าคุณจะสร้างสังคมที่มันน่าอยู่และตอบโจทย์อนาคตเนี่ย คุณต้องมีพื้นที่ให้ผู้ตาม คุณต้องศึกษาทำความเข้าใจผู้ตาม ไม่งั้นคุณจะไม่ทันการเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วและแรงกว่าเดิมอย่างที่ผมเกริ่นไป แล้วที่ผมพูดไปเรื่องของศูนย์กลางของอำนาจนำเนี่ย มันถูกเขย่าทั่วโลกเนี่ย บางคนอาจจะไม่เห็นภาพเอาง่ายๆเลย อย่างอำนาจทางการเงินเนี่ยสำคัญมากนะครับ มันชี้เป็นชี้ตายของรัฐชาติของสังคมสังคมหนึ่ง ใครมีเงินมีอำนาจพูดง่ายๆวันนี้ปรากฏว่าใจกลางของอำนาจโดยเฉพาะอำนาจในการ คุมเงินเนี่ย มันถูกท้าทายด้วย ฟินเทค เทคโนโลยีทางการเงินที่เรียกว่าบล็อกเชนนะครับสกุลเงินออนไลน์คริปโตเคอเรนซีทั้งหลายเนี่ย นะครับถูกท้าทายอย่างรุนแรง นะครับเดี๋ยวนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนที่ไม่ต้องใช้เงินสกุลที่รัฐกำหนด นะครับ แบงก์เริ่มไม่มีความหมายอย่างที่เห็น เห็นไหมครับนี่มันเกิดจากการคิดของคนคนหนึ่งเลยที่ไม่ ได้ถูก control ถูกบงการโดยรัฐ หรืออำนาจบางชนิดแต่เขารู้สึกว่า ประชาชนคุยกันได้สื่อสารกันได้แลกเปลี่ยนกันได้ ผ่านรหัสผ่าน ตัวเลขผ่านสื่อสัญลักษณ์บางอย่างที่เขาตกลงกันเห็นไหมครับ นี่มันไม่ใช่แค่เขย่ารัฐชาติชาติหนึ่งนะแต่มันเขย่า ปทัฏฐานขนบธรรมเนียมอำนาจดั้งเดิมที่เคยมีและที่สำคัญที่เคยผูกขาดด้วย นะครับอย่างวันนี้แม้แบงก์ชาติจะบอกว่าเราเอาสกุลเงินดิจิทัลไปชำระหนี้ ตามระบบไม่ได้ก็ตามนะครับแต่หลายร้านเนี่ยเห็นไหมครับ บางร้านค้าเนี่ยขึ้นป้ายเลยนะครับว่า เขารับเฉพาะสกุลเงินดิจิทัล ไม่รับเงินบาท ไม่รับเงินสด เห็นไหมครับ เคยเห็นข่าวเล็กๆข่าวหนึ่งก็บอกว่า คุณอาอายุอาจจะรุ่น พี่ผมหน่อยหรือรุ่น Gen X รุ่นผมหรือเปล่าไม่แน่ใจเขาบอกเขาอายุเนี่ยเขาไม่รู้สกุลเงินดิจิทัลแต่เขาอยากกินกาแฟร้านนี้ปรากฏว่าร้านนี้เขาไม่รับเงินสดเลยแล้วเขาทำไงก็เขาก็ทำไงได้ฮะก็ต้องไปหาร้านอื่น ถ้าสมมุติว่าร้านรวงแบบนี้มันมากขึ้นล่ะ เห็นไหมครับ นี่แค่ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นว่า เป็นปรากฏการณ์ที่น่าศึกษา บางคนอาจจะรู้สึกเฮ้ยไม่ก็ไม่เป็นไรใครจะใช้สกุลเงินดิจิทัลก็ใช้ไปฉันพร้อมจะใช้เงินสดเงินบาทเป็น cash อยู่เหมือนเดิมเนี่ย แต่วันหนึ่งถ้าวิถี ถ้ารสนิยมของผู้คนเปลี่ยนไปล่ะอันนี้แน่นอนรัฐก็ต้องปรับตัวนะครับฉะนั้น ที่พยายามพูดเนี่ยก็คือกำลังจะบอกว่า ผู้ตามเนี่ยนะครับ เริ่มมี ความรู้ความสามารถสังคมมันเปิดขึ้นห้องสมุดที่เคยปิดเฉพาะ มหาลัยดังๆ คุณต้องมีบัตรห้องสมุดมีบัตรนักศึกษามหาลัยนั้นคุณถึงเข้าได้เนี่ยไม่แล้วฮะ เดี๋ยวนี้ก็เปิดออนไลน์กันหมด นะครับ คุณ search ได้หมดนะครับหนังสือบางเล่มเนี่ยเวลาคุณจะได้อ่านเนี่ยคุณต้องสั่งอยู่แรมเดือนถึงจะนำเข้าจาก ตะวันตกจากต่างประเทศเดี๋ยวนี้คุณ ออนไลน์ดูได้เลยครับ เห็นไหมครับเมื่อความรู้เปิด มากขึ้นความรู้ใหม่ๆมากขึ้นทุกวันเนี่ย นะครับและโอกาสของผู้คนก็มากขึ้นไปด้วยเพราะมีเจ้าที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตนี่แหละ นะครับฉะนั้นโอกาสที่มันจะทำให้ความรู้ใหม่ๆที่มันเกิดจากผู้ตามมันจึงสูงขึ้น นะครับ ฉะนั้นเป็นไปได้ว่าจากนี้ไปเนี่ย เวลาเราพูดถึงการกำหนดทิศทางการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมการเมืองก็ตามเนี่ย นะครับคุณจะต้องคำนึงถึงบทบาทของผู้ตาม แล้วเชื่อไหมครับช่วงทศวรรษ2ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ย ซุ้มเสียงที่มาจาก ความต้องการความสนใจความอยากรู้อยากได้ของผู้ตามเนี่ยมันมากขึ้นนะ มากขึ้นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของโซเชียลมีเดีย มันมีอิทธิพลมากขึ้นก็ตาม นะครับแต่เราอย่าลืมว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะผู้ตามเองก็ตื่นรู้ ตื่นตัว นะครับอยากแสดงความเห็นอยากมีส่วนร่วมมากขึ้น ปล่อยให้ผู้นำคนเดียวกลุ่มเดียวนำอีกต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาได้ นะครับ กรอบคิดนี้จึงเป็นกรอบคิดที่ผมคิดว่า มันจะกำหนดบทบาทของผู้นำ ในยุคต่อๆไปไม่ว่าจะเป็นสังคมธุรกิจการเมืองผู้นำทางการเมืองคุณจะมีสภาพที่เผด็จอำนาจโดยกลุ่มเดียวคนเดียวอยู่ยากครับ อยู่ยาก นะครับคุณจะพยายามอยู่ยังไงก็ตามเนี่ยอาจจะอยู่ได้แต่เวลาลงเนี่ย เหมือนเครื่องบินตกนะต้องระวังนะครับเศรษฐกิจก็เหมือนกัน CEO จะอวดความรู้คนเดียวจบเมืองนอกบริหารธุรกิจแบบหมื่นล้านพันล้านมา ไม่ใช่ต่อไปครับ คนเล็กๆคนหนึ่งอาจจะทำให้องค์กรคุณทรุดได้ หรือประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดก็ได้ นะครับครู ผูกขาดความรู้แบบเดิมครู ยิ่งมีรศ.มีศาสตราจารย์ยิ่งจะถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญความรู้ในเรื่องนั้นๆไม่ได้ต่อไปครับ ความรู้ที่ยังไม่มีใครรู้และยังมาไม่ถึง และเกิดความรู้ใหม่ๆขึ้นเนี่ย อาจจะมากมายกว่าความรู้ที่เราเคยรู้มาและพิสูจน์มาแล้วก็ได้ความรู้ที่ยังไม่ถูกพิสูจน์ดูเหมือน มันเพิ่มขึ้นในแต่ละวัน ฉะนั้นนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นทุกมิติแล้วว่าโลกใบนี้เนี่ย เป็นโลกที่ไม่ได้ผูกขาดโดยผู้นำโดยคนกลุ่มเดียวอีกต่อไป เชื่อไหมครับว่าถ้าย้อนไปตั้งแต่ก่อน ศตวรรษที่ 2000 เนี่ย นะครับงานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน Scopus ที่เป็น วารสาร นานาชาติเนี่ยนะครับคนที่ทำงานวิชาการจะขอตำแหน่งทางวิชาการเนี่ยคุณจะต้องตีพิมพ์ งานวิจัยในวารสารนานาชาติที่เรียกว่า Scopus เนี่ย นะครับเราเคยเข้าไปดูนะครับว่างานวิจัยที่มันเกี่ยวกับผู้นำผู้ตามเนี่ย นะครับหรือภาวะผู้นำภาวะผู้ตาม leadership หรือ followership เนี่ย มันมีสักกี่ชิ้น เชื่อไหมครับว่าก่อนปี 2000 เนี่ย งานวิจัยที่เกี่ยวกับผู้ตามเนี่ย มีไม่ถึง 5% เกือบจะทั้ง 100% เนี่ยมีแต่งานวิจัยที่เกี่ยวข้องพูดถึงบทบาทของ leadership ภาวะผู้ตาม หรือ leader leadership ภาวะผู้นำ หรือ leader เรื่องผู้นำเท่านั้น นะครับแทบไม่เห็น งานวิจัยที่พูดถึงบทบาทของผู้ตามเลยแม้แต่น้อย แต่พอมาดูช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมา 2001 2002 ไล่มาจนปัจจุบันพบว่างานวิจัยที่เกี่ยวกับ followership ภาวะผู้ตามหรือ follower เรื่องผู้ตามเนี่ยเพิ่มขึ้น 50% แล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะงานวิจัยที่พูดถึงบทบาทของคนเล็กคนน้อยบทบาทของผู้ตาม ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางสังคมในภาพใหญ่หรือการเปลี่ยนแปลงทางนโยบาย เกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดตีพิมพ์ผลงานวิจัย ทุกมุมโลกเลยเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นหลักฐานยืนยันว่า ผู้ตามเนี่ย เริ่มมีความสำคัญ ต่อการขับเคลื่อนกำหนดทิศทางสังคมและโลกใบนี้อย่างปฏิเสธไม่ได้ครับ มองข้ามไม่ได้อีกต่อไป นะครับและผู้ตามที่ควรจะเป็นอนาคตก็ควรเป็นผมไม่ได้หมายว่าเราจะละทิ้งผู้นำปล่อยให้ผู้ตาม นำพาโลกต่อไปทุกสังคมต้องมีการนำมีการตามแต่ว่าเราจะจัดสมดุลของ ผู้นำผู้ตามหรือการนำการตามอย่างไรที่สังคมจะเคลื่อนไปในทิศทางที่ถูกต้อง ถูกที่ถูกทางเหมาะสมได้การจัดสมดุลสำคัญผู้ตามเองก็ต้องเรียนรู้ที่ทำงานเป็นทีมนะครับ ปรับตัว นะครับ ทำงานร่วมคนอื่นเป็นไม่ใช่เก่งอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็โลกของ ความรู้สมัยนี้เนี่ยมันไม่ใช่โลกที่ รู้อะไรเป็นแท่งๆลึกๆเท่านั้นอีกต่อไป โลกในอดีตเป็นโลกของผู้เชี่ยวชาญ เป็นโลกของผู้ชำนาญการ แต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วครับไม่พอด้วยครับ โลกสมัยใหม่ต้องเป็นโลกของความรู้ทั้งลึกด้วย แล้วก็กว้างด้วย หมายความว่าคุณต้องบูรณาการความรู้หลายๆชุด หลายๆแขนง เพื่อให้คุณอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในอนาคตหรือในปัจจุบันที่ซับซ้อนมากขึ้นได้ความรู้ชุดเดียวเดียวเป็นแท่งๆเนี่ย มันอธิบาย ปรากฏการณ์ที่สลับซับซ้อนไม่ได้ฉะนั้นคุณต้องใช้ความรู้ที่หลากหลาย นะครับหลายศาสตร์หลายประสบการณ์ เพื่ออธิบายการเปลี่ยนแปลงและก็เพื่อคาดการณ์แนวโน้มของการเปลี่ยนแปลง ผมถึงบอกว่าเราปล่อยให้ผู้นำ นำพาโลกใบนี้ นะครับหรือคุณจะปล่อยให้โลกใบนี้เป็นเรื่อง คนสองคนงัดข้อกันแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นไบเดนหรือ สีจิ้นผิงแค่นั้นไม่พอแล้วครับ ทำไมเราต้องมาถามไทยแล้วว่าเราจะยืนข้างจีนหรืออเมริกา มีใครการันตีเราได้ว่าสองประเทศนี้ใครดีกว่าใครอ่ะ หรือใครดีที่สุดหรือใครเลวที่สุดไม่มีใครการันตีได้หรอกครับ ทำไมเราต้องตั้งคำถามนั้นกับเราเราเป็นประเทศขนาดเล็กเนี่ย เราไม่ตามก้นทั้งสองประเทศใหญ่อย่างอเมริกาและจีนได้ไหมเราจะเป็นตัวของตัวเราได้ไหม ไม่ฝักใฝ่ทั้งอเมริกาและจีนได้ไหม เป็นอำนาจเล็กๆเป็นประเทศมหาอำนาจเล็กๆเราทำได้ไหมที่ผมเคยพูดแล้วนะครับ ดังนั้นผมคิดว่า เราเห็นอิทธิฤทธิ์ พละกำลังของ follower มากขึ้น ผมจึงคิดว่าโอกาสมันมาโลกเปิด นะครับเราต้องฉลาดพอที่จะตั้งคำถามเรียนรู้และสร้างสิ่งใหม่ๆทุกคนโอกาสมันเริ่มเท่ากันแล้วนะครับอยู่ที่ว่าเราจะใช้โอกาสนั้นเป็นหรือเปล่าเราจะบริหารจัดการโอกาสนั้นได้แค่ไหนอย่างไร ผมคิดว่าแง่คิดในวันนี้ น่าจะเป็นการจุดประกายให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง ลองคิดดูนะครับว่านับวันคานงัดผู้นำผู้ตามเนี่ย มันเริ่ม โยกกันไปกันมานะครับแต่ถ้าวันหนึ่งถ้ามันลงตัวจัดสมดุลได้ผมเชื่อว่าสังคมเราจะไปได้ไกล นะครับ อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูตอนเก่าๆก็ยัง ขึ้นไว้ให้อยู่อัพไว้ให้อยู่นะครับสุริยะใส Channel นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ